ปานประโยคคาวาจรทั้งหลายเวลาเช้าตรูนี่มีความสำคัญมากเวลานี้บรรดาสาวกของสมเด็จพระพู้มีพระภาเจ้าทุกท่านนมัสการพระรัตนตรัยแล้วสมาทานไร้กรรมฐา,านแล้วการสมาทานไร้กรรมฐา,านท่านอย่าลืม ทีเราประกาศตัวว่าอิมาหังพระกวาตะภาวังตุมหากังปริจจามิซึ่งแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าการมอบกายก็หมายความว่าเราเห็นว่าโลกนี้เป็นทุกข์โลกไม่มีความสุขการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะเป็นปัจจัยของความทุกข์ เราหาความสุขที่แน่นอนไม่ได้โลกทั้งสามโลกคือมนุษย์โลกเทวโลกและพระมโลกไม่เป็นแดงขึ้นความสุขจริงดังนั้นขอบรรดาพระโยคาวาจรซึ่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระพูทธมีพระภาเจ้าจงตั้งกำลังใจตามนี้ในเวลาเช้าตรู่คือใช้อารมณ์ก็อ,อาจจินจัญญายตนาชาน ที่จัดว่าเป็นอรูปฌานตั้งไว้ในกำลังของจิตเวลานี้เราคิดไว้เสมอว่าโลกนี้ทั้งโลกไม่มีอะไรเหลือโลกนี้ทั้งโลกไม่มีอะไรเป็นสุขเป็นโลกที่เต็มไปด้วยความทุกข์หาความสุขที่แท้จริงไม่ได้ถ้าอะไรบ้างในโลกนี้ที่จะส่งตัวคืร่างกายของคนร่างกายของสัตว์ ในที่สุดก็พังหมดวัตถุธาตุต่างๆที่เขาสร้างไว้แข็งแรงในวันที่สุดก็พังความรักในชาของชาวโลกก็ไม่มีการยั่งเยืนถ้าไม่สลายตัวเพื่อการจากกันในขณะที่มีชีวิตเราก็ต้องจากกันเมื่อสิ้นชีวิตแล้วทรัพย์สมบัติของชาวโลกไม่มีอะไรเหลือเื่นได้มาก็หมดไปถ้ามันยังไม่หมด ถ้าชีวิตของเราหมดเราก็ไม่มีสิทธิในการที่จะใช้ทรัพย์สินรวมความปรการเกิดการตายของเราเวียนว่ายตายเกิดในวัฏะนับระเป็นแสนแสนนสงไขยกลับเราก็ไม่มีความสุขเวลานี้เราเกิดเป็นคนถ้าต่อไปถ้าเราจิตเรามีความประม,มาทเราจะเกิดไปอะไรก็ยังไม่ทราบถ้าเกิดเป็นคนอีกก็ทุกข์อีก ถ้าเกิดในอบายภูมิคือเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นสุรกายสัตว์ิฉันก็ทุกข์ใหญ่ถ้าเป็เกิดเป็นเทวดาแล้วผมก็มีความสุขโุกาวคราวหาความจริงจังในความสุขจริงจังท้าวอนไม่ได้วันตัดสินใจเพื่อปณิพานใช้อากิงจัญญายตนะฌานมองดูคนมองดูสัตว์มองดูวัตถุธาตุคิดว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ ไม่ชาเรากับเขาก็จากกันแม้แต่ร่างกายที่มีอยู่นี้ไม่ชาเราก็จากเช่นเดียวกันเราจะไม่สนใจในร่างกายของเราเราจะไม่สนใจในร่างกายของบุคคลอืน่นเราจะไม่สนใจในวัตถุธาตุใดๆคําว่าไม่สนใจในที่นี้ก็ไม่ได้หมายความมีกายจะเปิกายอด กลายเป็นโรคภัยไข้เจ็บเจ็บ่อยเป็นโรคก็ไม่ใช่อย่างนั้นทําอย่างนั้นก็ไม่ถูกโรคเกิดขึ้นต้องรักษาเพื่อเป็นการบรรเทาทุกขเวทนาร่างกายหิว,วต้องกินเพื่อเป็นการบรรเทาทุกขเวทนาจนกว่ามันจะสิ้นลมปราณแม้แต่องค์สมเด็จพระ毗ชิตมารณและพระอรหันต์ทั้งหลายท่ก็ฉันอาหารท่านก็ต้องรักษาโรค เรามองไปดูร่างกายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าเขาองทรงเป็นอัจฉริยะมนุษย์เป็นมนุษย์ผู้เบิกบเสุดความมนุษย์ใดๆ <c oughs> แต่ในที่สุดร่างกายขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมประชาสันดาก็ต้องสลายตัวที่เราเรียกท่านว่านิพพานแต่ว่าศัพท์ภาษาชาวบ้านเรียกมาตายร่างกายตายแต่ใจไม่ได้ตายด้วย รม่ว่าอาทิศสมานกายไม่ได้ตายด้วยก่อนที่ร่างกายมันจะตายเราต้องช่วยอาทิตย์สมานกายด้วยปัญญาและสต,ติสมัมปชัญญะขัดเกลาอาทิตย์สมานกายให้ใสสะอาดเป็นแก้วเป็นกายพื้นโดยทําจิตให้เข้าถึงสังขารเปขายญานเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะพังหมดกายเราพัง กายชาวบ้านพังกายสัต <c oughs> ว์พังวัตถุธาตุพังในเมื่อมันจะพังอย่างนี้เราก็ไม่จะถือมันเป็นที่พึ่งต่อไปเราจะทนกนอมร่างกายมันไว้เพื่อสร้างความดีต่อจากนั้นไปเรามองทุกสิ่งทุกอย่างด้วยการเฉยของจิตการปฏิบัติพระ,ะกรรมฐานบรรดาพโยคาวาจรหลายจุดนี้มีความสำคัญมาก จิตไร้เฉยตาอารมณ์ต่างๆที่มากระทบกระทั่งจิตเราเฉยต่ออาการต่างๆที่เข้ามากระทบกระทั่งเฉยจากความแก่เฉยจากความป่วยเฉยจากความตายเฉยจากการพัดพลาดจากของรักของชอบใจทําใจให้เป็นสุขโดยเฉพาะอย่างยิ่งสําหรับพระมีความสําคัญมากในตอนเช้าตรู่แบบนี้องค์สมเด็จพระจินสีเคยทรงตรัส ว่าท่านที่ได้ฌานสมาบัติเข้าฌานสมาบัติให้เป็นมตราคือการเข้าฌานสมาบัตินี่เป็นการเอาจิตกดอารมณ์ของกิเลสพรได้ฌานโลกีในกิจิตจิตยังสะอาดจกิเลสจริงๆไม่ได้แต่เราก็ไม่ถือสาหาความอะไรแ้่แยกดมันไว้ไม่ให้มันฟูนิมนต์ห้าบราการย้ายมันออกมาทางกายเอาให้ออกมาทางวาจากดให้อยู่ พลักใ,ใ,ใ,ให้หาห่างจากใจโดยใช้กําลังใจเขาระกรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งกินจัญญายตนะฌานเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ดีเราก็ไม่เกาะในมันความรักใน,นระหว่างเพศรักมากทุกมากรักน้อยทุกน้อยมีคนรักมากทุกมากมีคนที่เรารักน้อยเราก็ทุกน้อย รักแต่ตัวทุกข์แค่ตัวรักคนอื่นทุกข์ถึงคนอื่นด้วยถ้ามีลูกมีหลานออกมารักลูกรักหลานก็ทุกข์ต่อไปดังนั้นกําลังใจในความรัก้วยกามารมณเราจะหยุดมันไว้ไม่ปล่อยให้มันกําเริบด้วยกําลังคองฉันกําลังความโกรธกําลังความง่วงกําลังความพุ่งสร้างกําลังความสงสัยก็เช่นเดียวกันกดมันไว้ด้วยกาลังคอนชานเราจะทําใจให้นิ่งทรงเฉยต่ออารมณ์ อะไรมันมาตัดไม่ได้พยายามกดใจให้เฉยอารมมันจะชินอย่างนี้จิตจะว่างจากกิเลสเวลาออกเป็นธรรมบาตรจะเป็นประโยชน์กับบรรดาแต่พุทธบริษัทที่ใส่บาตรมากอันนี้สูงจะสูงจัดว่าเป็นความดีส่วนหนึ่งสำหรับท่านที่ได้มโนยิธิสร้างอารมณ์ใจให้สบายก่อนอันดับแรกชำระสิ่ง ดสูสินให้บริสุทธิ์คิดว่าเราจะทรงสินให้บริสุทธิ์รายการที่สองระงับอิเหให้ทรงตัวให้สงบสงัดรายการที่สามสทรงพรมิีารสี่ข้อนี้สำคัญมากจิตเราคิดไว้เสมอว่าเราจะมีความรักในคนและสัตว์ทั้งโลกเสมอด้วยการรักตัวเราเองและรายการที่สอง เราจะตั้งใจจะเกื้อกูลคนสัตว์ทั้งโลกให้มีความสุขเรามีจิตคิดเป็นมิตรดีสาหรับคนสัตว์ทั้งโลกไว้เสมอรายการที่สามเราจะไม่ฉาดิษยาใครเมื่อคนอื่นได้ดีเรายินดีกับความดีของเขานั้นเพื่อปฏิบัติปฏิบัติตัวให้มีความดีรายการที่สี่เราจะเฉยต่อ,อาการที่เพียงกรรมและไม่ซ้ําเติมใครใจจะสะอาดบริสุทธิ หลังจากนั่งก็พิจารณาคิดว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความทุกข์ร่างกายเต็มไปด้วยความเสื่อมโทรมเป็นปันจจัยของความทุกข์เราไม่เพื่ปรารถนาในร่างกายต่อไปการเกิดคราวใดต่อไปก็น่าจะไม่มีอีกอการเกิดเป็นมนุษย์คนดีเป็นเทวดาคนดีเป็นพรหมคนดีจะไม่มีสำหรับเราเราต้องการจุดเดียวคือนิพานทำจิตสะอาดรังเกียจ การมาฉันทะลังเกียดตโลภะความโลภเข็ยนร่างกายเต็มไปยความสุขโปรกโสโครตกายมองดูร่างกายตั้งแต่ตั้งแต่ศีรษะถึงเท้ามันเต็มไปด้วยความสุขปรกมีความไม่เที่ยงแท้แน่นนอนเราจะไม่ต้องการมันอีกหลังจากนั้นก็ส่งกําลังใจขึ้นไปนิพพานก่อนจะถึงนิพพานแดนใดที่เราเคยเคารพท่านผู้มีคุณ ่วนใหญ่เราจะตั้งกำลังใจเข้าไว้ที่เขตบรรดุกําพลศิลาอาจท่าน,นเชิญท่านผู้มีพระคุณทุกท่านตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันมารวมกันที่นั่นแล้วก็นำมาเสกการท่านด้วยความเคารพเรื่องผู้มีคุณมีความสำคัญมากอย่าลืมความกตัญญูรู้คุณถ้าขาดความกตัญญูรู้คุณเราก็เอาดีไม่ได้เหมือนกัน คนอัก,กตันยูไม่ใช่คนดีเป็นคนเลวดูสมเด็จพระสัมมาทัมมตจากเป็นยอดความกตัญญูรู้คนพระราชบิดาอยู่ที่ไหนทรงไปโปรดพระราชมารดาไปไหนทรงไปโปรดผู้มีคนมีความดีอยู่ที่ไหนไปที่นั่นสรงเขาเขาเป็นการสนองกันในฐานะที่พวกเราเป็นสาว,วกของค์สมเด็จพระสัมมาทัมเจ้าก็ต้องทําอย่างนั้นเพื่อจิตเป็นสุข เมื่อนมาสการท่านผู้มีคนแล้วยกกำลังใจขก็ไปเมืองแก้วนั่งคือพนิพานเอาใจไปตั้งไว้ที่นิพานตอนหน้าองค์สมเด็จพระพู้มีราาพระภาเจ้าพระพุทธเจ้าจะอยู่ที่ไหนไม่สำคัญเราคิดว่าเราอยู่กับท่านก็แล้วกันจัดเป็นพุทธานุสติกรรมฐา,านให้จิตใจของเรารักนิพานเป็นเป็นที่สุดอย่างนี้ถือว่ายกจิตออกจากกิเลส คือจิตใหมันอยู่กับกายเสมอมันก็ฝังอยู่กับในถังที่เต็มเลือกสิ่งโสโครกเรายกจิตออกจากกายก็มีสภาพมันก็ยกจิตออกจากสิ่งโสโครกมีแต่ความสะอาดหมดฟองความมัวหมองไม่มีสําหรับจิตจิตจะสะอาดอ่องใสรัสกษากําลังใจไว้ว่าถ้าตายเมื่อไรขอมานิผ่านเหมือน,นั้น เพียงแค่นี้บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านถ้าถึงเวลาเช้าจะไปิณฑบัตาาิญาติโยมพุทธบริษัทที่ใสรร่บาตรจะมีความสุขและก็จะมีอะไรสงม,มากเป็นพิเศษยิ่งกว่าที่กล่าวมาแล้วถ้าบรรดาท่านสาวกขององต้นเดจพระบาทที่แก้วท่านใดมีใจมั่นคงในการตัดกินเล็ดสามราการที สกายาติทิวิจิจฉาสีนปตาปรามาตอันเป็นคุณธรรมของพระโสดาบันและพระสกิธาคามีเราจะเป็นพระโสดาบันหรือสกิทาคามีหรือไม่ไม่สำคัญอย่าหลงอย่าเมาในความเป็นพระอริยะแล้วก็จงอย่าคิดว่าเราเป็นพระอริยะถ้าคิดอย่างนั้นความประมาทจะเกิดขึ้น ในที่สุดเราตายเราจะไปอบายภูมิเรามีชีวิตอยู่เราจะไม่มีความสุขเพราะไม่ได้เป็นพระอริยจาจริงฉะนั้นขอบรรดาพระโยคาวาจรชายและหญิงและพิสุสมมณีท่านที่คุมกำลังของสังโยชน์สามแต่การได้ก็จงอยากหลงว่าเราเป็นพระอริยะอย่าเข้าใจว่าเราเป็นพระอริยะความปรามามันจะเกิดขึ้น สังโยชน์สามในการที่เราจะระงับึ้นหนึ่งสก,กายติทิสำหรับอารมณ์ในตอนนี้ยังไม่เห็นว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเป็นแต่เพียงมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตายก็คิดว่าความตายเป็นธรรมดาของร่างกายที่เกิดมาคนและสัตว์ทั้งหมดเกิดมามันต้องตายแต่ถ้ามันจะตายก็ขอตายชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ชาต่อไปไม่ตายอ,อีกนั่นคือขอปณิพนธ์หลังจากนั้นก็ยอมรับนับถือความดีของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ด้วยปยัญญาใช้ปัญญาพิจารณาความดีของขอรพระพเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ว่าเรามีความมั่นคงยอมรับนับถือด้งจริงจังหรือไม่ทำกำลังใจให้สมบูรณ์ในการยอมรับนับถือทําจิตใจให้มั่นคง หลังจากนั้นก็สร้างกำลังใจคือทรงศีลให้บริสุทธิ์อดของตามฐานะเป็นพระเป็นเลนเป็นอมภสุขวดรีการักษาศีลต่างกำลังของท่านจิตหวังพระนิพพานเป็นที่ไปรักษากำลังใจบริสุทธิ์อดของตามนี้จิตใจจะมีการใสาาสะอาดมีปราศจากกิเลสเป็นโชลีอารมณ์จะผุด่องความมัวหมองจะไม่มีในจิต ้าคิดมาถึงตอนนี้ถ้าทรงอารมณ์ได้แค่นี้ที่ว่าเป็นอารมณ์ของมอโสดาบันนพระสกิทาคามี <c oughs> ทำได้อย่างนี้หลังจากนั้นแล้วยกปิเ่เข้งไปที่พรนิพพานเอาใจไปตั้งไว้ที่นิพพานต่อหน้าองค์สมเด็จพระจิตตมานตามที่เราคิดถึงท่าน <c oughs> ใครก็อยาหาบ่าบ่าบาบอก็ช่างเป็นพุทธ,ธานุสติกรรมฐาน าจะบอกว่าพระพุทธเจ้าที่ผ่านแล้วจะพบได้ยังไงนั่นไม่สําคัญร่างกายท่านนิพพานแต่วความดีของท่านไม่ได้มีพ่านเรานึกถึงความดีของท่านที่เราเรียกว่าพระพุทธเจ้าขันห้าไม่ใช่พระพุทธเจ้าขันห้าเป็นแดนที่พระพุทธเจ้าทรงอาศัยในกําลังใจของท่านเป็นพระพุทธเจ้าเราพบพระพุทธเจ้าโดยกําลังใจท่านมีก็เป็นกําลังใจแล้วก็ใช้ใจพบ อย่างนี้จะพบอะไรก็ได้จิตใจ,จปลอดใสให้รักษากําลังใจอย่างนี้ท่านเด้ใส่บาตรในเวลาเช้าจะมีอนิสีสงดีเป็นกรณีพิเศษสูงมากหลังจากนั้นสาวกก็องต้งเด็จกระูู้มีกระภากทบทวนกําลังใจคิดว่ามนุษย์สัโลกเทวโลกกับอมโลกเป็นแดนที่เต็มไปด้วยความได้ยำเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยความทุกข์ เป็นดินแดนที้เต็มไปด้วยความวุ่นวาย <c oughs> เป็นดินแดนที่เต็มได้วยความขัดข้องเราต้องการอะไรในมนุษย์โลกสิ่งนั้นมันไม่เค้าจะได้สมความปรารถนาถ้าจะได้มาก็ได้จากการของความทุกข์ไม่ใช่าการของความสุขได้มาด้วยความลําบากยากเย็นแล้วสิ่งทัางยเหล,าล่านั้นก็ไม่ส่งตัว ได้มาแล้วก็หมดไปได้มาแล้วก็สลายไปแม้แต่ร่างกายของเราก็จะพังแดนที่วันโลกและพรหมโลกเราทบทวนกันแล้วว่าเราเคยเป็นทวดาและเคยเป็นพรหมเราก็อยู่ไม่ได้นานเพราะไม่ใช่แดนของความดีมันเป็นแดนที่พักทุกโชกคราวเราไม่ต้องการหยุดที่เราต้องการนั่นคือพระนิพพาน หลังจากนั้นเข,ขารรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านโยกวาวจรที่เป็นพระที่เป็นเลนเป็นอมบาสุกบาธติการักาษกาก,ษกำลังใจไว้เพื่อบนิภานเราจะรังเกียจความโลภทำลายความโลภใดาาคานนสติกรรมฐานด้วยจิตคิดจะให้ไปเสมอไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของใครอย่างนี้ถือว่ากำลังใจหมดจากความโลภ เราจะทำลายความโกรธด้วยเหตุแล้ผลว่าคนทุกคนเกิดมาต้องการดีแต่ว่าที่ดีไม่ได้เพราะกำลังใจคบกับความชั่วกิเลสฉะนั้นเราเป็นสาววากกององค์สมเด็จพระบรมลรลปเทเจะตใดความชั่วเด็กพรหมิหารสี่หรือก็สินสี่ตามอธิยาสัยแล้วก็อย่าทรงกำลังใจวางเฉยไม่คิดโต้ตอบกับคนเร็วที่เขาก็ดาการเรวออกมา เราจะตัดความหลงความเมาในความรู้สึกของเราที่คิดว่าเราดีเราเปรนเสทีส่สุดนั้นความจริงไม่ใช่อย่าไปทําลายความดีขององค์สมเด็จไปจอมใจอย่าไปโฆษณากับใครว่าตายแล้วไม่เกิดเทวดาไม่มีเพราะไม่มีนรกเปิดสุรกายไม่มีอันนี้ผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิชัดเพราะว่าองค์สมเด็จพระงทงธรรมบัตรทรงยืนยันว่ามี ถ้าบรรดาพวกเราเองก็เช่นเดียวกันเราพบกันมาแล้วในฐานะที่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบฐิแก้วเราพบแล้วก็ต้องมั่นใจในจิตคิดไว้เสมอว่าตายแล้วมีสภาพไม่สูญแต่เราจะไม่เกิดต่อไปจุดที่เราจะไปนั่นคือปณิพานหลังจากนั้นแทงกำลังใจกับทุกท่านให้ม,ใหมีให้มีความสะอาดให้หยุดอารมชั่วทรงอยู่ในด้านข้งความดีรักษากำลังใจให้เป็นสุข จิตไป้ตั้งไว้ที่เดิพผานจนกว่าจะถึงการเวลาที่ตนยองควรจะเลิกอาสวัสดี